สบายดียามเช้าพี่น้องสบายดียามเช้า ลุกขึ้นมาเกลือเป็ดเกลือไก่ เย่ ฝนตกดินพี่น้องเขาก็เอื้อนน้อยหนึ่ง วันที่ยี่สิบแปดเนาะ หลังจากเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็สิลงให้หน้าลกหญ้าก่อนพี่น้องเฮา ไป นี่มาหอดไถนาพี่น้อง มาลกหญ้า หญ้าก็หลายพี่น้องเฮาเบิ่งแน่น นี่ นี่หญ้า ลกมากองไว้กองบักใหญ่แล้วก็ฮุบ จังฮุบไปพี่น้องเฮา เอาพ่อลกหญ้า ไปเนี่ยจักหน่อยแล้วก็สิพักผ่อนพี่น้องเฮา ลงมาแต่เช้าๆพุ่น อัดน้ำแหน่ ลกหญ้าไปนำ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเฮา ลกหญ้าลกหญ้า เด้พี่น้อง ลกมากองไว้ คันแท้ ไล่ดัวลงมานำ เอาดัวลงมานำเพื่อพอคันแท้ หัวคันแท้ อันน้ำเซาะมันขาด ก็พอได้อัดไปนำ ลงไปกองไว้คันแท้พี่น้องเฮา ให้มันตายอยู่นี่แหละ ไปบอกมันอยากปนปงวนวนกับเขาหลาย <laughs> โอ้ลงมาจนเมื่อยแล้วพี่น้องเฮาเว้าจนบ่อยากถึกหิวข้าวแห้ง สิขึ้นเมื่อกินข้าวซะก่อน จักสิลงใหม่